พี่มดไปดูอันนี้หน่อยมีคนรับจ้างนอนพิสูจน์ผีแล้วอะ
นะครับ เดี๋ยวนี้เขาบอกคนเรามันมี
อาชีพใหม่ๆใช่ไหม
ใหม่ๆเยอะขึ้นอันนี้เกิดขึ้นล่าสุดนักศึกษาหนุ่มที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาโพสต์สื่อสังคมออนไลน์ว่าเขามีรับจ้างใหม่ละ
อืม เลิศนะ
รับจ้างนอนห้องเช่าที่มีผู้เสียชีวิตก่อน
อ๋อเผื่อบางคนกลัวผี
คือเอาง่ายๆ เพราะแต่ละที่เนี่ยมันมีเรื่องเล่าเยอะเหลือเกิน
เออ มีเรื่องราว
เรื่องเล่าอู้ตรงนี้ผีดุตรงนั้นผีดุอย่าไปอยู่นะตรงนี้อู้ผีนอนตรงนอน
ขำมาเนี่ย ค่ะ
อืม
มันเยอะโดยเฉพาะเรื่องราวที่เชียงใหม่
ค่ะ
ถูกต้องไหมเราเคยแบบว่าหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้ผีดุนะระวังนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาบอกเอาอย่างนี้พศนี้แล้วจะไปกลัวอะไรทำมันเป็นอาชีพเลยดีกว่าเป็นอาชีพที่แทบไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้อะคือต้องยอมรับ
เฮ้ย
จริง
โลกเรามีอาชีพแปลกใหม่เกิดขึ้นมากมายจริงๆนะฮะ
เขาก็เข้า
ล่าสุดเนี่ยเขารับจ้างนอนห้องเช่าที่มีผู้เสียชีวิตมีประวัติแล้วก็แก้ปัญหาไม่ให้ผู้เช่าคนอื่นๆเนี่ยย้ายหนีออกหมด
อืม
บางที่ก็ขาดทุนกันเลยว่าโอ้
อ๋อ
ใช
โห
เอาแล้วเรา
่
มีคนไปปล่อยข่าวไง
จะเชื่อได้ไงว่า ตอนที่เธออยู่ไม่มีตอนเขาฉันไปนอนเขาอาจจะมาไง
แต่ประเด็นอ่ะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอไง
เออ
ไม่แต่อันนี้เขาจะไปพิสูจน์เลยเอาอย่างนี้
เหมือนไปนอนพิสูจน์ให้ก่อน
บางตึกเนี่ยถามว่า จุดทุกจุดมันก็มีคนตายหมดแหละถูกต้องไหมล่ะถ้าสมมติ
อ่ะจริงจริงอ่ะไม่แก่ตายก็แบบ
เราพูดกัน
เนาะ
ค่ะ
แบบตรงไปตรงมา
อืม
อ่ะเราไปเดินเคาะบ้านสิบ้านไหนไม่มีคนตายบ้างล่ะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
จริง
แม่
นะเขาก็ต้องหาบางทีเนี่ยแต่โอเคถ้าตามบ้านอะไรเรียกเขาญาติพี่น้องเราไม่กลัวแต่ถ้าสมมติเป็นห้องเช่าอย่างเงี้ย
อืม เออ
ที่เราต้องไปเช่าต่อ
ถ้าเขาบอกกันว่าห้องเช่าเนี้ย ผีดุ ห้องเช่าเนี้ยแม่งคนผูกคอตาย
โอ้
อ่า
ห้องเช่านี้อย่างงู้นอย่างนี้
เคยฆ่ากันตายอ่ะ
ใครจะกล้า
ถ้าเลี่ยงได้เรา
นึกถึงแบบ
นอนไง
จะเลี่ยง
บุปผาราตรีอ่ะ
เออ
ถูก
เออ
มันก็หาผู้เช่าคนใหม่ๆยาก
ใช่
เพราะฉะนั้นไออาชีพเนี้ยเขาถามว่าเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อเป็นการ double check
อืม
แล้วก็แก้ปัญหาไม่ให้ผู้เช่าคนอื่นๆเนี่ยย้ายหนีหาผู้เช่าใหม่ๆทุกวันนี้มันก็ยากถูกต้องไหมฮะแล้วก็ค่าจ้างตามตกลงเนี่ยสนใจเนี่ยแชทมาหาผมเลยฮะ
เลิศ อ๋อแล้วแต่คุย
คุยราคากันได้
เออ
หมายถึงผมรับจ้างไปนอนนะครับแน่นอนเป็นลูกครึ่งนะฮะไทยไต้หวัน
อืม
ชื่อนาง
ว้า
เฟยเจิ้นนะฮะอวีเฟยเจิ้น อายุอยู่ปี3มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ปีสามก็น่าจะประมาณ
เจ้าของไอเดียนอนกับผีนะอยากเห็นหน้าน้องจังเลยลูก
นอนกับผี
มีหน้าไหมนะ
มีหน้าน้องไหมอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้
มี
เมื่อกี้นี้เห็นอยู่พี่มด
ไหนแบบ
เรามีเสียงเขาปะ
นี่
คนนี้คนนี้
นี่ไง อ๋อนะมีเสียงนักศึกษาหนุ่มลองฟังก็หน่อยสิ
ผมเป็นคนที่สนใจเรื่องลี้ลับอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เป็นคนที่เวลาว่างชอบฟัง เล่าเรื่องผีอะไรพวกนี้ครับ ก็ได้ไอเดียจาก รายการที่นำเรื่องราวต่างประเทศมาเล่าให้ฟังครับ แล้วก็ อาชีพนี้ต่างประเทศเขามีทำอยู่แล้วครับ ผมก็เลยมาดูที่ไทยว่ามีคนทำหรือเปล่า แล้วปรากฏว่ายังไม่มีคนทำ ผมก็เลยสนใจ เอามาทำเลยดีกว่า เพราะว่าผมอยากเจอด้วยเป็นการส่วนตัว แล้วก็อยากพิสูจน์ด้วยว่าเรื่องพวกนี้มีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ไปสัมภาษณ์ทีแรก
เนี่ยนะฮะ
ยังไงแม่
ยังไม่มีใครไปจ้างเขาเลยอะ
เขาชอบเรื่องพูดผีปีศาจอยู่แล
เขาอยากเจอ้เขาอยากเจอ
ว นึกออกมาที่ผ่านมาก็เป็นแฟนคลับติดตามรายการต่างๆนี่แหละ
เออ
เชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็ต้องเป็นแฟนคลับฉันเหมือนกันนั่นแหละถูกต้องไหมเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับก่อนหน้านี้มีอาชีพรับจ้างล่าท้าผีในต่างประเทศมีจริงๆนะ
<laughs> อืม
อย่างหมอบีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเขาทำอาชีพนี้
อ๋อ อ่าหมอบีหมอบี
อืมอืม
แต่ในประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครทำตัวเองจึงตัดสินใจมาลองทำอาชีพนี้ดูโดยส่วนตัวเนี่ยไม่กล้าที่จะทำเพราะอยากจะพิสูจน์ว่าวิญญาณผีเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
อืม
วิญญาณเนี่ยมีแต่ผีมีจริงหรือเปล่า
อืม
โดยการไปนอนพิสูจน์เนี่ยจะนำกล้องไปติดตั้งแล้วก็จะมีการทำ report นะคะ
นะ
เออเลิศ
เขาจะมีการทำ report รายงานให้กับเจ้าของห้องหอพักเนี่ย
ดีส่งรายงาน
มีหลักฐาน
ทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดเลยนะตัวเองพบเจออะไรบ้างมีความผิดปกติตรงไหนหากไม่ผิดปกติก็จะออกใบรับรอง
เนี่ย
เออ
จะมี certificate นะฮะออกใบรับรองกับเจ้าของว่า
แปะป้ายสติกเกอร์ไว้เลย
ห้องนี้ปลอดวิญญาณ
เออ
เลิศอยู่นะโดยโพสต์ประกอบรับงานที่ลงไปอ่ะ ถามว่ามีคนสนใจไหมมีนะ
อืม
มีคนสนใจมากนะฮะแต่ยังไม่มีใครติดต่อมาจ้าง
จ้ะ
อ๋อนี่ออกรายการไปเดี๋ยวก็น่าจะมีละ
ถูก เขาก็ถามว่า rate ตอนนี้ไม่ได้คิดไว้หรอกว่ากี่บาทกี่สตางค์นะแล้วแต่จะตกลงกันอีกทีนึงนอกจากรับจ้างนอนห้องที่มีผู้เสียชีวิตแล้วงานอื่นๆเช่นนอนเป็นเพื่อนศพเขาก็รับนะ
อืม
อ๋อ
<laughs>
หมายถึงว่านอนเฝ้าอย่างงี้ใช่ป่ะในวัดอะไรอย่างงี้
ก็นอนเป็นเพื่อนงานศพ
ถูก
ป่ะ
เออวัน
นอนเป็น
เออ
ที่วัด
เพื่อนศพในงานศพเนี่ยเขาก็รับเพราะว่าต้องการไปพิสูจน์สถานที่ต่างๆด้วย
อืม
นี่ไงเนาะ
เขาบอกยุคนี้โอกาสมีอยู่ทุกที่คือ
ตาย
อยู่ที่ว่าเนาะ
อาชีพอะ อะไรก็เป็นอาชีพได้อยู่ที่ว่าเรามองเห็นหรือเปล่า
ถูก